สวัสดีครับอู spin9 ครับ คลิปนี้ผมพามาขับรถของซู่ชิงนะครับ คันนี้เนี่ยคือ BMW X1 S-Drive 20D ครับ รหัสตัว D เนี่ยก็บ่งบอกว่ารถคันนี้ใช้น้ำมันดีเซลนั่นเองครับ และพูดถึงน้ำมันดีเซลเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมต้องพารถคันนี้ไปเติมน้ำมันด้วยนะครับ คุณผู้ชมที่ใช้รถยนต์ที่เป็นน้ำมันดีเซลเนี่ยเวลาเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยจะสังเกตเลยนะครับว่ามีน้ำมันดีเซลหลากหลายประเภทให้เลือกมากๆเลยครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักน้ำมันดีเซลแต่ละประเภทนะครับว่าดีเซลแบบไหนเหมาะกับรถยนต์ประเภทไหนบ้าง รวมถึงจะพาไปแนะนำน้ำมันดีเซลแบบพรีเมียมกันด้วยครับที่จะช่วยเพิ่มอัตราเร่ง และยังทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋าเราได้ด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ ปัจจุบันน้ำมันดีเซลที่ขายในไทยอย่างใน PTT Station จะมีทั้งหมด 4 ชนิดเลยนะครับ ชนิดแรกจะเรียกว่าน้ำมันดีเซลเฉยๆเลยครับ ตัวนี้เหมาะกับรถยนต์ที่ผลิตตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นไปนะครับ หรือว่ารถรุ่นที่ใหม่หน่อย มีสัดส่วนของไบโอดีเซลอยู่ที่ 10%ครับ ถัดมาจะเรียกว่าน้ำมันดีเซล B20 นะครับ ตรงตามชื่อเลยครับ คือจะมีสัดส่วนของไบโอดีเซลอยู่ที่ 20% เหมาะสำหรับรถดีเซลขนาดใหญ่ เช่นรถบรรทุกหรือว่ารถ 10 ล้อต่างๆครับ ต่อมาน้ำมันดีเซล B7 นะครับ เหมาะสำหรับรถยนต์รุ่นเก่าที่ไม่ได้ออกแบบมาให้รองรับกับน้ำมันดีเซลที่มีสัดส่วนของไบโอดีเซลสูงนะครับ รวมถึงรถยุโรปด้วย ตัวนี้มีสัดส่วนไบโอดีเซลอยู่ที่ 7% ครับ และสุดท้ายคือตัวที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ เรียกว่า Ultraforce Premium Diesel B7 ซึ่งถือว่าเป็นน้ำมันดีเซลระดับพรีเมียมของ PTT Station ช่วยให้เครื่องยนต์ดีเซลทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ได้สมรรถนะเต็มกำลัง และยังช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดมากขึ้นด้วยนะครับ น้ำมัน Ultraforce Premium Diesel B7 เป็นน้ำมันที่ได้มาตรฐานยูโร 5 รายแรกในไทย ซึ่งมาตรฐานนี้จะดีต่อระบบกรองฝุ่นละอองในเครื่องยนต์ และยังมีค่าซีเทนสูงสุดถึงจุดที่เครื่องยนต์ต้องการ ช่วยให้เครื่องยนต์มีกำลังเพิ่มขึ้น อัตราเร่งที่ดีขึ้น ช่วยลดฝุ่นละอองจากการเผาไหม้ และช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ และยืดอายุของระบบบำบัดไอเสีย Diesel Particulate Filter ได้นานยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเป็นน้ำมันดีเซลทั่วไปที่ให้ค่าซีเทนสูงเกินไปจะส่งผลเสียต่อเครื่องยนต์ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีสารทำความสะอาดสูตรพิเศษครับที่มาช่วยทำความสะอาดหัวฉีด สะอาดเหมือนใหม่ตั้งแต่ถังแรกที่เติม และมีสารป้องกันการเกิดฟอง และป้องกันการเกิดสนิมทำให้เครื่องยนต์ไม่สะดุดและทนทานด้วยครับ ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับในการทดสอบน้ำมัน Ultraforce Premium Diesel B7 ของ PTT Station เนี่ยจากการทดสอบนะครับวิ่งระยะทาง 300 กิโลเมตรด้วยรถยนต์รุ่นเดียวกัน ระยะทางเดียวกัน สภาพอากาศเดียวกัน ความดันลมยางเท่ากัน และเปิดอุณหภูมิแอร์เท่ากันนะครับพบว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันพรีเมียมดีเซล B7 เนี่ยใช้น้ำมันน้อยที่สุดนะครับ โดยที่น้อยกว่าน้ำมัน Regular B7 ถึง 4.5 ลิตรครับ ในส่วนของราคาน้ำมันนะครับที่ราคาต่อลิตรของพรีเมียมดีเซลจะแพงกว่า B7 Regular แต่เมื่อเทียบระยะทางที่การใช้งาน 300 กิโลเมตร พบว่าพรีเมียมดีเซลจะประหยัดกว่าถึง 17.5 บาท ทำให้ในการใช้งานน้ำมันพรีเมียมดีเซลคุ้มค่ามากกว่าครับ คุณผู้ชมครับจะเห็นว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมัน Ultraforce Premium Diesel B7 นอกจากที่จะขับสนุกอัตราเร่งดีกว่ารถที่ใช้น้ำมันดีเซล B7 ทั่ว ๆ ไปแล้วนะครับ ยังมีอัตราการประหยัดน้ำมันที่สูงกว่าด้วยนะครับ นั่นก็คือเราใช้น้ำมันน้อยกว่าในระยะทางที่เท่ากันครับ แปลออกมาเป็นต้นทุนต่อระยะทางที่ถูกกว่านั่นเองครับ คุณผู้ชมที่ใช้รถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลนะครับและยังไม่ได้มาสัมผัสกับน้ำมัน Ultraforce Premium Diesel B7 นะครับผมแนะนำให้มาลองกันได้ที่ PTT Station นั่นเองครับ ผมอู spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ